บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน และผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 4 เดือนพฤศจิกายนในหัวข้อเรื่อง รักทุกชนชาติ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม วิวรณ์บทที่ 7 ข้อที่ 9 ถึงข้อ 12 นะครับ พระธรรมวิวรณ์บทที่ 7 ข้อที่ 9 ถึงข้อ 12 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ต่อจากนั้นมาข้าพเจ้าก็มองดูและดูเถิด คนมากมายเหลือขนานามาจากทุกเผ่าพันธุ์ ทุกชาติทุกภาษาคนเหล่านั้นสวมเสื้อสีขาวถือใบตาลยืนอยู่หน้าพระที่นั่ง และต่อพระพักตร์พระเมษโปดกคนเหล่านั้นร้องเสียงดังว่า ความรอดขึ้นอยู่กับพระเจ้าของเราผู้ประทับบนพระที่นั่ง และขึ้นอยู่กับพระเมษโปดก และทูตสวรรค์ทั้งปวงที่ยืนรอบพระที่นั่ง รอบผู้อาวุโส และรอบสัตว์ทั้งสี่นั้น ก้มลงกราบหน้าพระที่นั่ง และนมัสการพระเจ้า และกล่าวว่าอาเมนความสรรเสริญพระสิริปัญญาคำโมทนาพระเกียรติอำนาจและฤทธิเดชจงมีแด่พระเจ้าของเราตลอดไปเป็นนิจอาเมน คุณผู้ฟังครับในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 7 ข้อที่ 9 ถึงข้อ 12 ซึ่งเป็นหนังสือเล่มสุดท้ายของพระคัมภีร์ และเป็นตอนท้ายของเรื่องราวการทรงไถ่โลกนี้ของพระเจ้า นะครับเราได้เห็นสิ่งที่ตรงกันข้าม กับการกบฏครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของมนุษยชาติ ในปฐมกาลบทที่ 11 มนุษยชาติที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้สร้างหอคอยยอดเทียมฟ้า เพื่อที่พวกเขาจะได้ทำชื่อเสียงไว้ ผลที่ตามมาของการรวมใจกันเป็นกบฏต่อพระเจ้าคือการแบ่งแยก คือการต้องกระจัดกระจายไปเป็นหลากหลายภาษาชนชาติเผ่าและประเทศต่างๆคุณผู้ฟังครับแต่โดยทางพระเยซูและการเสียสละของพระองค์ซึ่งทำให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียวกันนั้น พระเจ้าได้ทรงเริ่มสร้างมนุษยชาติขึ้นใหม่ ข่าวประเสริฐได้แพร่กระจายไปทั่วจนสุดปลายแผ่นดินโลก และในที่สุด มนุษย์ซึ่งถูกสร้างใหม่จะร้องเป็นเสียงเดียวว่า ความรอดขึ้นอยู่กับพระเจ้าของเราผู้ประทับบนพระที่นั่ง และขึ้นอยู่กับพระเมษโปดก แทนที่การกบฏผู้คนจะรวมกันเป็นหนึ่งในการสรรเสริญพระเจ้า ในฐานะลูกสาวของพ่อแม่ที่เปี่ยมด้วยความรัก และทำงานหนักซึ่งมาจากทวีปอเมริกากลางและอเมริกาใต้ ฉันรู้สึกขอบคุณที่พวกเขากล้าที่จะเป็นคนแรกของครอบครัว ที่ย้ายมาที่สหรัฐอเมริกาเพื่อโอกาสที่ดีกว่า พวกเขาพบกับตอนที่เพิ่งโตเป็นผู้ใหญ่ในเมืองนิวยอร์กแต่งงานกัน และให้กำเนิดพี่สาวและตัวของฉันต่อมาก็มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ในฐานะคนนิวยอร์กโดยกำเนิดฉันโตขึ้นมาพร้อมกับวัฒนธรรมความเป็นละตินอเมริกา และชื่นชมผู้คนที่มาจากหลากหลายวัฒนธรรม อย่างเช่นครั้งหนึ่งฉันเคยแบ่งปันเรื่องราวความเชื่อของฉันในการนมัสการช่วงเย็นของคริสตจักรนานาชาติที่จัดขึ้นในโรงละครบรอดเวย์เก่า การได้พูดคุยกับคนที่มาจากหลากหลายวัฒนธรรมถึงเรื่องราวความรักของพระเจ้านั้น เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสวรรค์เมื่อเราได้เห็นคนจากทุกชนชาติมารวมกันเป็นพระกายของพระคริสต์ ในพระธรรมวิวรณ์อัครทูตยอห์นให้เราได้เห็นภาพอัศจรรย์ของสวรรค์ซึ่งท่านได้กล่าวว่าตรงหน้าข้าพเจ้ามีผู้คนมากมายนับไม่ถ้วนจากทุกชาติทุกเผ่าทุกหมู่ชน และทุกภาษายืนอยู่หน้าพระที่นั่งและต่อหน้าพระเมษโปดก พระเจ้าองค์พระผู้ไถ่ของเราจะได้รับคำสรรเสริญและพระสิริและอีกมากมายที่พระองค์ทรงสมควรได้รับสืบๆไปเป็นนิจ ตอนนี้เราได้มองเห็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของสิ่งที่มีในสวรรค์ แต่วันหนึ่งเราทุกคนที่เชื่อในพระเยซู จะถูกรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์และกับผู้คนจากทุกประเทศทุกวัฒนธรรม และทุกภาษา และเพราะพระเจ้าทรงรักทุกชนชาติเพราะฉะนั้นให้เรารักครอบครัวในพระคริสต์ทั้งโลกด้วยเช่นกัน และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า คุณจะรักผู้คนในทุกชนชาติได้อย่างไร และ คุณจะเฉลิมฉลองด้วยความยินดีในผู้อื่น และในวัฒนธรรมของพวกเขาได้อย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์รักผู้อื่น ไม่ว่าเขาจะอยู่ในวัฒนธรรมหรือเป็นชนชาติใดก็ตามเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ทั้งสิ้นเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับและถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
พระผู้งามสง่า ประทับในพลับพลา แสงเรืองรองด้วยพระสิริพระองค์ พระองค์บริสุทธิ์ ไม่มีมลทิน บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระองค์ทรงบริสุทธิ์ ทูตสวรรค์ล้อมรอบพระที่นั่งสรรพสิ่งทั้งหลายกล่าวสรรเสริญไม่มีหยุดพัก ทั้งกลางวันและกลางคืนพระสิริส่องเชิดฉายความงดงามที่ไม่มีผู้ใด จะเปรียบปานพระองค์ตรัสว่านอกเหนือจากพระองค์ ไม่มีพระใดไม่มีเลยมีเพียงพระองค์ผู้เดียวคือพระเจ้า พระผู้งามสง่า ประทับในพระพลา แสงเรืองรองด้วยพระสิริพระองค์ พระองค์บริสุทธิ์ ไม่มีมนทิน บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระองค์ทรงบริสุทธิ์ ทูตสวรรค์ล้อมรอบพระที่นั่งสรรพสิ่งทั้งหลายกล่าวสรรเสริญไม่มีหยุดพัก ทั้งกลางวันและกลางคืนพระสิริทรงเชิดฉายความงดงามที่ไม่มีผู้ใด จะเปรียบปานพระองค์ตรัสว่านอกเหนือจากพระองค์ ไม่มีพระใดไม่มีเลยมีเพียงพระองค์ผู้เดียวคือพระเจ้า บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระองค์ทรงบริสุทธิ์ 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 ทูตสวรรค์ล้อมรอบพระที่นั่งสรรพสิ่งทั้งหลายกล่าวสรรเสริญไม่มีหยุดพัก ทั้งกลางวันและกลางคืนพระสิริทรงเชิดฉายความงดงามที่ไม่มีผู้ใด จะเปรียบปานพระองค์ตรัสว่านอกเหนือจากพระองค์ ไม่มีพระใดไม่มีเลยมีเพียงพระองค์ผู้เดียวคือพระเจ้า ไม่มีพระใดไม่มีเลยมีเพียงพระองค์ผู้เดียวคือพระเจ้า